สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะครับผมในแมปที่มีชื่อว่า Toby's HOSPITAL ครับผมเป็นโหมด Scary Obby นะฮะหนีจากโรงพยาบาลกันดีกว่านะครับผมดูหน้าคุณหมอสิครับทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นเดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกว่าโครงหน้ามันคุ้นๆจังใช่หมีในเกม Five Nights at Freddy's หรือเปล่าครับมันคุ้นๆมากเลยแต่หน้าหมอคือแบบอืมครึ่งหนึ่งคือเป็นเลือดตาแดงฉ่ำเลยนะ มาผมจะต้องหนีออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับเรามาเริ่มเลยดีกว่า นะครับคุณได้รับการล็อกอยู่ภายในโรงพยาบาลช่วงเวลาคุณต้องหาทางหนีที่ก่อนจะมันจะจับคุณคือเหนื่อยกับการแปลไทยเป็นไทยมากก็คือเราถูกขังอยู่ในโรงพยาบาลช่วยด้วยนี่ผมถูกอยู่ในถูกขังอยู่ในโรงพยาบาลงั้นเหรอผมจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะครับอันนี้คืออะไรเหมือนเกมแรกคืออะไรครับขอดูก่อนซูมมองขึ้นเกมเข้าร่วมงานเด็กเพื่อปลดล็อกอะไรวะมีอะไรด้วยมีให้ซื้อของนะครับถามว่าซื้อไหมไม่ยังเป็นนายแมวดำยาจกอยู่นะครับโอเคเรามาหนีดีกว่ามองหากุญแจสำหรับประตูทางออกนี้มันจะช่วยคุณได้เพื่อที่จะหลบหนีได้นะครับผมกุญแจที่จะต้อง อ่าไขประตูตรงนี้นะฮะทางออกอยู่นี่นะครับดังนั้นเราต้องไปหากุญแจครับผม เอาใจช่วยให้กับผมด้วยนะฮะพี่แมวมาแล้วพี่แมวมาแล้ว ทางนี้ไปได้ไหมไปได้ทางนู้นก็ไปได้นะครับเดี๋ยวขอมาทางดูดูทางนี้ก่อนอ่ามีอะไรให้สำรวจไหมฮะมีไหมครับตอนนี้โรงพยาบาลเหมือนจะค่อนข้างร้างพอสมควรเลยเพราะว่าไม่มีพยาบาลไม่มีหมอไม่มีคนไข้อยู่แถวนี้เลยนะฮะคนไข้ก็คือพวกเรานี่แหละเอาง่ายๆ <laughs> Main Reception มาดูซิแถวนี้มีอะไรไหมไม่มีนะฮะ Exit Key ให้กดเหรอ จริงป่ะ ไม่เห็นมีอะไรให้กดเลยไม่มีอะไรให้กดเลยตรงนี้คืออะไรครับ อุ้ยเหมือนเป็นกรง Welcome ทางเข้าอ๋อ อ๋อประตูไอ้นี่ทางออกข้างนอกเป็นถนนครับโอเค ผมก็นึกว่าอะไรมีประตูทางนี้ครับ มันจะไปซิงก์กับประตูทางนู้นหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ เอาใจช่วยด้วยนะฮะไม่รู้ว่าอ่าคุณหมอสุดโหดของเรานั้นจะโผล่มาตอนไหน เออเอาวนกลับมาทางเดิมอ่ะ ไม่มีอะไร exit key หรือเราต้องกดมันก็กดอะไรไม่ได้นะ อ๋อ อุ้ยหมอมาไม่นะหมอมาเราก็นาหนีอะไรวะ อุ้ยวิ่งเร็วได้ไหมวิ่งเร็วนี่เร็วสุดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห คุณหมออย่าตามผมเลยผมขอร้องขอร้องเลยนะฮะโอ้โหตามติดชีวิตผมมากขอขยายหน่อยอือหือทำไมคุณหมอสูงจังนี่ผมว่าผมสูงแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวเราออกทางนี้ปะทางนี้สิทางนี้เออ exit exit เร็ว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  ทางนี้อ่าไม่ใช่จะปิด <laughs> คุณหมอยังเอาเอาเอา เอา เมื่อกี้ผมลืมหยิบกุญแจมาถ้าผมไปคุณหมอจะเข้ามาเปล่าคุณหมอให้อภัยผมด้วยโอเคหนีหนีก็ไปหนีก็ไปแต่ไม่ติดโซ่ ติดโซ่อะ อุ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอไอ้ชิบหายตรงนี้เลยโอ้โหไม่บอกไม่กล่าวกันเลยถือคีย์รอไว้เลยแล้วกันนะออมกันหน่อยฮะอ้อมฮะ อ้อมสุนิสาครับอืมจะเล่นอ้อมพยาราก็เล่นซ้ำไปแล้ว <laughs> มาแล้วโอ้โหคุณหมอตามติดเลยวะไม่ คุณหมอเป็น เอฟ ซี ผมเหรอครับไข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 เออพ้นสักทีไปแล้วใช่ไหม โอ้ยโอเคเนี่ยเมื่อกี้ตอนเข้ามามันติดโซ่แล้วอยู่ๆมันก็ปีนขึ้นไปข้างบนโอเคครับต่อไปนะฮะทางที่เราต้องไปคือทาง อ่าท่อระบายอากาศนะครับหรือท่อ A หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีอะไรฮะตรงนี้ตันนะฮะทางนี้ตันไหมตันเหมือนกันครับ โอเคทางนี้มีทางอุ้ยสูงจัก อีกแล้วครับน้ำเขียวน้ำเขียวมาอีกแล้วอะ คุณน้องเดินลงไปทำไมอะคุณน้อง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทางแบบ เล็กมากคุณผู้ชมต้องค่อยๆโดดนะฮะระวังให้ดีหนึ่งสองเอหนึ่งสองสวยอุ้ยมีเส้นมีมีเส้นสายไฟสีเขียวด้วยนะฮะต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเราโดนนะฮะอืมพูดพร้อมกันเราจะเป็นฮักก็ได้ <laughs> เล่นทุก part เลยเอออ่ะอุ้ยโอ้โหเกือบตกอืมอันนี้คืออะไรอ่ะโดนได้ไหม อ๋อโดนได้โอเคมันเป็นแค่แบบอากาศที่โผล่ออกมาฮะโดนได้ครับไม่เป็นไร สบายสบายชิวๆครับด่านนี้ ค่อยๆไต่ลงไปนะฮะค่อยๆไต่ไป ข้างหน้ามีของให้ด้วยครับผมถามว่าซื้อไหมไม่ซื้อครับ <laughs> ไม่ก่อนครับไม่มีตังค์ครับยังไม่มีงบโอเคขึ้นไปทั้งบนฮะไต่ท่อขึ้นไป ถ้ามันจะโผล่มาอีกทางหนึ่งของโรงพยาบาลนะครับอ้าว <laughs> ตกใจนะว่าจะออกไปได้ที่นี่คือห้องน้ำของโรงพยาบาลนะฮะมีลูกศรชี้ด้วยว่าไปทางด้านซ้ายเออตกใจปิดการรักษาความปลอดภัย ให้ในโรงอาหารเพื่อที่จะหลบหนีทางขึ้นอยู่นี่ไปโดดอึ๊บ เร็ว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  ทางนี้เขาเขาเกริ่นมาแล้ว <laughs> คุณหมอตามผมไม่ได้หรอกไปได้ไปได้โอเคไปเอ๊ะฮะ ฮะ เมื่อกี้ผมโดนเลย เดี๋ยวนะโดนไอ้แดงๆนั่นเหรอไอ้แดงๆก็โดนโอ้ยแดงๆก็โดนไม่ได้ มา โอเคตรงนี้ค่อยๆโดดนะฮะเฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงไอ้แดงๆนี่อย่าโดดนะฮะอ๋อเป็นอ๋อไปยังยังไปไม่ได้ อ๋อต้องไปเป็นตรงนู้น ผมเห็นแล้วโอ้โหคุณหมอใกล้ผมมากเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าคุณหมอคุณหมอกระโดดครับจุกจุกหน่อยจุกโอ้โหเดินทะลุตู้แต่ ใครมันวางกล้วยไว้ตรงนี้ฮะ ขยะมีให้ทิ้งทำไมไม่ทิ้งฮัลโหลต้องมาเดินล่อใหม่เออ โอเคทีนี้ผมก็จะมากดปิดก่อนเลย อ้าวทำไมกดไม่ได้โอ้ยกดผมกว่าจะกดได้ กว่าจะกดได้นะโอเคหนีผ่านทางอ่าช่องอากาศครับคุณผู้ชมครับมา ทีนี้เราก็พ้นแล้วฮะ โอ้ยอย่าระวังตกเด้อระวังตกเด้อค่อยๆเด้ออ่าเรียบร้อยหนีได้แล้วครับคุณผู้ชม โอเคลงมาจากไหนวะเนี่ย มีค้อนมีสเก็ตบอร์ดให้ด้วยแต่ผมไม่เอา มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้โลงศพเหรอเอ้ยอะไรอ่ะเก็บได้ปะ เก็บได้ไหม เอ้ยเก็บได้ มันคือขวานครับมันคือขวาน ฆ่าซอมบี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอยู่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 ซอมบี้มา <laughs> ซอมบี้หรืออะไรเนี่ยเชคปะเนี่ยซอมบี้หรือเชค <laughs> เขียวแป๊ดเลยไม่ดิต้องฮักสิต้องฮักเออ เอาตีไปครับตีไปอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรยากแต่เลือดเราเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะเราระวังให้ดีระวังให้ดีโอเคตีค่อยๆตีทีละตัวก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เรามีทางแบบ มีแบบให้แบบให้ขึ้นปีนอะไรได้ไหม เออตายหนึ่งละเหลือสี่ อีกสี่ครับคุณผู้ชมครับค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปอ่าโอเคตายอีกหนึ่ง เหลืออีกสาม อีกสามตัวเท่านั้นอีกสามตัวเราก็จะได้ออกจากจุดนี้โอ้โหตีไม่โดนสักนิดเอาใหม่ อือโอ้ย ทำไมมันตียากตีเย็นขนาดนี้เออสองตัวโอ้โหแล้วทำแล้วทำไมต้องมาแบบตอนที่แบบเลือดล่ะแค่นี้ด้วยแฮะ อืมรู้ไหมมันงดงิดเอาตีไม่โดนอีกขอบคุณมาก อือโอ้โหเลือดเราก็จะตายเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าผมไปสู้นี่คือตายได้นะ ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีอ่า โอเคเหลือตัวเดียวตัวเดียวอู่เลือดเหลือแบบปิ่ม เลือดเหลือปริม <laughs> คุณคุณผู้ชมสังเกตด้านขวามุมบนผมสิครับเลือดเหลือปริมหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ยเอ้ยแลกกัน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  เอ้ยไม่โดนเอาใหม่ จะตายสักทีเมื่อไหร่จะตายอื้อ เหยียบกล้วยไหมสนใจเหยียบกล้วยไหม แต่ว่ากว่าจะเราจะไปล่อตรงนั้นเราจะเหยียบเองมากกว่าแล้วตอน <laughs> เฮ้ยตายสักทีเออ เราเนี่ยแหละตายฆ่าซอมบี้ให้ได้ทีละตัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดันมันดันมันดันเฮ้ยเราเราชนเลยไหมชนเลยไหม ชนเฮ้ยชน เออชนก็จบแล้วนะ <laughs> ชนก็จบแล้วเออไวกว่าด้วย โอเคครับต่อไปเป็นกับดักมรณะนะฮะคุณผู้ชมครับเห็นทางตรงกลางนั้นไหมฮะผมว่าผมเห็นว่าเป็นหลุมนะ <laughs> ระวังให้ดีเลยนะครับโอเคอุ้ยถ้าลงไปนี่คือตายแน่นอนค่อยๆเดินไปนะครับไปทางไหนดีขวาขวาชิดขวาชิดขวาเลยนะครับ <laughs> ขวาชิดชิดขวาเลยเพ่ชิดขวาอันนี้ชิดซ้ายชิดซ้ายโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน ได้อยู่ พ้นแล้วครับกระดักอากระดักหนาม มรณะนะฮะต่อไป ลงลิฟต์เหรอลงไปเหรอจริงดิสูงขนาดนี้ขาไม่หักเหรอ ปึ๊บ ผ่านด่านสัญญาแพทย์ นี่คือด่านสัญญาแพทย์งั้นเหรอ โอ้โหเขียนวิ่งไปวิ่งมา ไปเออ ดังจ้วง ดังจึกเลยไม่มีไม่มีระหว่างกลางนะหนึ่งสองไป ตรงนี้อันหนึ่งไปสวยครับอุ้ยโกงแบบนี้ทำให้ผมเป็นลางว่าหมอจะโผล่มา <laughs> หมอจะอู้เดี๋ยวเรื่อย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 ระวังกันเรื่อยนะค่อยๆเป็นนะ มีคันโยกตรงนี้ด้วยโอ้โห ผมพอจะเดาทางออกนะว่าอะไรจะโผล่ตรงนั้นได้ <laughs> มาเปิดตรงไหนเปิดตรงนี้ไม่โผล่นะไม่โผล่นะโอเค ถือว่าแล้วไปแล้วไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอเคครับด่านต่อไปครับอืมไต่เชือกข้ามลาวา <laughs> นี่นี่ลงมาถึงขนาดแบบ ถึงใต้พื้นอ้าวโดนขวาดิ นี่ขนาด ถึงใต้พื้นลาวาแล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อโอเคระวังขวานให้ดีนะฮะตายไปผมเสียเวลากันตรงนี้หลายรอบแล้ว <laughs> มาพ้นไหม ไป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 เออดูยากหน่อยนะฮะเพราะว่า ขวานนี่แบบเออระวัง เดี๋ยวนะขอดูมุมกว้างเออต้องดูมุมกว้างโอ้โหเฉียดไปได้ไงวะเนี่ย โอเคดูมุมผมต้องดูมุมกว้างโอเคไปเลยไปเลยไปเลยสวยครับผ่านแล้วฮะ นี่ผมเข้ามาในอะไรเนี่ย ในถ้ำหรอ มีเขาวงกตด้วยครับ เดี๋ยว โรงพยาบาลมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ฮะ โอ้โหนี่จะโดดพ้นไปเนี่ยโอเคพ้นอยู่ ฮึบสวยครับเฮ้ยใครอ่ะเธอ เธอ ได้ยินผมไหม น่าจะเป็นคนไข้นะครับขอดูใกล้ๆหน่อยใส่ชุดเหมือนแบบคนไข้โรงพยาบาลเลยฮะแต่ตอนนี้มันตันนะฮะผมไปไม่ได้ครับน่าจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไขกุญแจก่อนปะ เอ้ยอ้าวโดนด้วยเหรอโดนด้วยเหรองั้นผมไปขวาก่อนแล้วกันโอเค ระวังให้ดีนะสวยครับ ตรงนี้มีหนามมีคนไข้อีกแล้วคนไข้ผมแดงคุณพี่ รอผมแป๊บหนึ่งตรงนี้ก็มีคนหนึ่ง ใส่แว่นด้วยเป็นคนนั้นหรือเปล่า ไม่น่าใช่ โอเคครับเรามาหาคันโยกกันดีกว่า ตรงนี้มีเลื่อย แล้วทางไหนคืออ๋อนี่ไงมีมีมีลูกศรชี้นำตรงนี้ครับ เอาแล้วไม่ไม่ไม่สามารถปล่อยคนได้หรอ ทำไมอ่ะ อยากปล่อยคน โถ่เอ้ยอ่ะออกครับโอ้โหอะไรวะนะข้างหน้า แดงแป๊ดเลย อือหือ แล้วยังไงครับต้องเดินโอ้โหคุณหมอ ตามผมเจอได้อย่างเดี๋ยวทำไมมุมแบบนี้มันคุ้นๆดอหรือเปล่า นี่คือเกมดอหรือเปล่าครับ <laughs> มันคุ้นมากเลยนั่งยองทำไมนั่งนั่งยองไม่ได้ครับอุ้ยอย่างเดียวครับจังหวะนี้อุ้ยอะไรผ่านหน้า ค่อยๆนะค่อยๆนะ ไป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 เดินผ่านไปเดินผ่านไปตามไม่ทันหรอก <laughs> ระวังให้ดีมีประตูซ้ายขวาไหมเต็มตัวให้ดีนะฮะไม่มีครับแต่มีประตูตรง ออกมาแล้วครับ <laughs> นี่มันดอชัดๆ <laughs> โอเคมาต่อไปนี่คือด่านหนามอีกแล้วนะฮะแต่ว่ามีคานที่ยึดกับผนังไว้อยู่ซึ่งผมถ้าให้เดาผมว่าเหยียบไปร่วงแน่นอนต้องรีบโดดเลย เอ้าไม่หักว่ะ เอ้านี่ผมเดาผิดแล้วเนี่ยผมเดาผิดได้อย่างไร มาเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นว่ามีอีกอันเนาะ <laughs> โอเคครับผ่านครับต่อไปขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนฮะไปชั้นบนกัน แหมลงลึกมาหลายห้องแล้วเราต้องดึงคันโยกให้ผ่านโอ้โหเลเซอร์เพียบเลยคุณผู้ชม เลเซอร์แบบนี้นี่ คุณคิดว่าผมเป็นอีธาน เหรอเอาจะไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมขอดูทางก่อนทางนี้ทางนี้ไม่โดนเลเซอร์โอเค ถ้าไปทางนี้เดี๋ยวนะผมขอดูทางนี้ก่อนทางนั้นมีคันโยกครับโอเคผมว่าต้องไปทางนี้ โอเคโดนเลเซอร์ครับข้ามข้ามผ่านเลเซอร์ไปนะฮะตาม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  เดี๋ยวกระจกสวยอีกหนึ่งยังมีอีกเหรอ ยังว่าหมดแล้ว โอเคครับต้อง ระวังเลเซอร์ให้ดีนะฮะ ยังมีอีกหนึ่งอะ โดนด้วยเหรออ้าว What <laughs> อยู่ๆก็ออกนอกแมป เป็นไปได้เดี๋ยวนะผมต้องโยกใหม่ไปเลย อ๋อโอเคนับหนึ่งแล้วมันนับหนึ่งแล้ว อืม ดีนะนับหนึ่ง <laughs> ทำไมนับหนึ่งผมโกรธ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันตายอ้าว โดดอะโอเคแล้วคันโยกอยู่ไหนอะข้างบนอ่ะโอ้โหจะปีนถึงไหมเนี่ยไป สวยครับ ผ่านท่อตรงนี้อ่ะแล้วก็โดดข้ามตรงนี้ไปสวดยอด ประตูเปิดแล้วเย่แต่เลเซอร์ไม่หายนะฮะ เดี๋ยวขอดูทางก่อน ขอดูทางก่อนเราต้องกระโดดทางนี้โอเคความสูงมันไม่ให้โอ๊ย สะดุ้งเลยพวกนี้ดูเหมือนเหยื่อของหมอแล้วเราต้องหลีกเลี่ยงพวกนี้ ห้ามโดนตัวพวกนี้อีกแล้วเหรออุ้ย คนไข้ เกิดเป็น คนไข้กลายเป็นคนบ้าครับอุ้ยอุ้ยอย่ามานะอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ ครับมาทำไมอย่า โอ้โห ป่าคุ้นๆนะเนี่ยมันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ต้องมาเริ่มใหม่อีกเลยเออ ฆ่าระวังนะมันฆ่าเราได้ทำไมมันมันเหยียบเปลือกกล้วยแล้วมันไม่ล้มวะ ตะกะไหนเนี่ยโอ้โหคุณพี่เป็นผีเป็นชนิดไหนฉลาดเกินไปแล้วทางนี้ทางนี้โอเคเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยมีอีกเหรอเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอหมดเถอะ โอเคหมดสักที มีสปริงสเก็ตบอร์ดมีคอนให้ใช้ แต่ผมไม่ใช้ผมมือเปล่า <laughs> ยังไม่จบนะฮะตอนนี้อยู่ในท่อระบายอากาศที่แบบมีพัดลมเป่าเราไม่ให้เดินเร็วซะด้วยโอ้โห ระวังให้ดีผมต้องเดินแบบต้านลมกูจะไปได้ไหมเนี่ยโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่าโอเค ชิดไข่ชิดชิดไข่อะไรวะชิดใน ชิดในชิดในชิดในเลยพี่โอเคสวย เราต้องไปทางไหนต่ออ๋อ เราไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่น เดินมาเมื่อกี้ไม่สังเกตโอเค ปึ๊บอ่าเป็นสวิตช์เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะ ตะแกรงขึ้นมานะฮะไม่ให้เราล่วง โอเคครับปีนปีนได้สบายสบายแต่อย่าล่วงนะ <laughs> เอาเพิ่งจะบอกเงียบๆอึ๊บโอเคสวยครับสวยได้ได้ได้เอออย่าล่วงนะอีกชั้นหนึ่งอันนี้มีร่องนะฮะเดินอาจจะตกได้ไปขวาครับ โอ้ยผ่านสักที เย่ ต่อไปนะฮะ ท่อระบายอากาศท่ออากาศท่อแอร์จะเรียกอะไรก็เรียกนะฮะ ตอนขนาดนี้ผมเจอลานกว้างครับด้านน้ำหมอมีฉลามไหมเนี่ย ข้ามพื้นที่น้ำท่วม โรงพยาบาลแถวไหนวะเนี่ย มีน้ำท่วมตรงนี้ด้วย ฮัลโหล ใครไปเปิดน้ำแล้วไม่ปิดน้ำหรือเปล่า โอเคครับผ่านครับผ่านง่ายๆเลยฮะอุ้ย Squid Game เหรอ <laughs> Squid Game ก็มาเหรอคำเตือนนะครับระวังกระจกแตกนะฮะเนื่องจากว่าเป็นกระจกที่เปราะบางนั่น แผ่นแรกก็ไม่พ้นละ ขวาครับเอาต่อไปซ้ายหรือขวาดีขวาแล้วกัน เฮ้ยขวาได้ว่ะดังนั้นต่อไปซ้ายเชื่อผม โอเคขวาสาม ต่อไปผมว่าอันซ้าย เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่จะขวาหมดเลยเหรอถามจริง ขวาหมดเลยเหรอ <laughs> ขวาหมดเลยเพื่อ อุ้ยทำไมอาวุธเยอะจัง ให้เยอะมากจะบอกว่าอ้าว อยู่ๆก็เล่นเล่นสไลเดอร์ซะละอืมนั่นไงไปตรงของ <laughs> ขึ้นให้ซื้อด้วยถามว่าซื้อไหมไม่ซื้อลุกครับลุก ไม่เอา ต่อไปครับ เกินช่องนี้ฮะ ตรงนี้มีอะไร ไฟไหม้เหรออ๋อลมอย่าบอกนะว่าขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอ๋ออ๋อเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคเราจะลอยไหมเนี่ยไม่ลอยหรอกเนาะเฮ้ยเราอะ เฮ้ยไปยากไปเย็นแล้วเกินด่านนี้ไต่ขึ้นไปครับนี่คือด่านอ่าลมมรณะแล้วกัน <laughs> เรียกว่าลมมรณะกังหันลมมรณะเออ เรียกยังไงก็เรียกแต่ตอนนี้ทางโอ้โหท่อมันแคบมาก วิศวกรท่านใดครับเป็นคนออกแบบครับเนี่ย อ่ะโอ้ต้องปีน ปีนแบบชันๆด้วยนะ ทำได้ยังไงเนี่ยอือโอเคครับไต่ขึ้นไปฮะอ๋อโหดีนะผม ผมไม่เดินเร็วไปเมื่อกี้ อ๋อได้ไหมได้ไหมเอ้านี่ผมตัวสูงไปใช่ไหม <laughs> นี่ผมตัวสูงไปใช่ไหม ถึงโดดไม่โอ้อ้าวลงมาอีก โอเค กว่าจะไปได้ มาต่อไปเป็นด่านอะไรโอ้เสียงลงไปทางขวานะฮะลูกศรบอกมา อ่าทางโล่งแบบนี้ผมว่าเจอคุณหมออีกแน่เลย อ๋อเอาอะไรอ่ะ ลูกบอลเมื่อกี้ คืออะไร แบ็คโฮหรือเปล่าอู้ทันปะวะทันปะอู้ยเกือบไปแล้ว เดี๋ยวนะรอให้อีกลูกมาก่อนแล้วค่อยไปหนึ่งสองไป แล้วทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย อ่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่รอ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 เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์โอเคสุดยอดมีประตูหนึ่งเหรออ๋อหมดแล้วโอเคทางนี้ครับ <laughs> ผ่านพ้นไปได้ดีกับลูกบอลยักษ์ปิดไฟให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ดวงเดียว แล้วไปทางนี้ใช่ไหมเลเซอร์คุณพี่ อือ แทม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  นี่เป็นคนไข้หรือ <laughs> นักสืบเอ่อหน่วยสวาทหน่วยเขาเรียกว่าอะไรวะ ทำไมมันเก่งจังวะ เออโอเคครับเอ้ยทางออกเหรอเฮ้ย เอาชนะเจ้านายเพื่อหลบหนีอ๋อยังไม่จบยังไม่จบ ซื้อปืนโอ้โหเพลงมาแล้วครับ เพลงมันแบบนี้เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยสามเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามกี่ตัวเนี่ยสี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สามตัวก็พอแล้วสี่ตัวโอ้โหห้าตัว เดี๋ยวฮัลโหล นี่คุณหมอคุณหมอหรือนารูโตะเนี่ยมันแยกร่างได้ขนาดนี้ผมควรไปทางไหนดี เอ่อโดดทางนี้ได้ไหม มันก็เดินทะลุได้เอ้ามาจากไหนวะ บาซูกะบาซูกะเอาก่อนเลยเอาตัวนี้ก่อนเลยเออ อ๋อมันยิงอ๋อยิงนัดเดียวตายเลย โอเคครับงั้นเราต้องเอาให้เอาแบบอย่าให้มันเกิดอย่าให้มันเกิดเอาให้แบบไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยมาทางไหนหลังเราหลังเราสวยสวย reload นิดนึงนะฮะมีการ reload ช้านิดนึงทางนี้ครับ โอเค พอรู้ทีเท่านั้นแหละเฮ้ยหลังเราหลังเราเหรอยิงขาแตกไปเลยมาทางไหนทางไหนทางนี้ครับ จัดไปหนึ่งนัดครึ่งหลอดแล้วครับคุณผู้ชมคุณหมอผมต้องขอโทษด้วยแต่คุณหมอเป็นปีศาจ ผมต้องเอาชนะหมอเฮ้ยทางนี้ทางนี้นี่หว่าเกือบไปแล้ว ไหนไหนทางไหนไหนหลังเราโอเคหมุนให้ดูหมุนให้ทั่วทางนี้ทางนี้ สวยพอรู้ทิศนี่ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมฮะสบายสบายเอาไปหนึ่งนัดมีทางนี้อีกไหมดีหนึ่ง โอเคได้ใจตัวหนึ่งได้ใจตัวหนึ่ง นัดสุดท้ายเพื่อหมอเลยครับ โอ้ยินดีด้วยคุณได้ทำลายสถิติเอ่อคุณได้ทำลายโทบี้แล้วก็หนีออกจากโรงพยาบาลได้นะครับจบแล้วใช่ไหมข้างหน้ามีป้ายครับมีตัวเราอ่าโบกไม้โบกมืออยู่นะฮะ <laughs> Congrats you beat obby ในที่สุดคุณก็ผ่านด่านนี้สำเร็จแล้วนะครับอันนี้คืออะไรแผ่นกระโดดไอ้นั้นน่ะเหรอโดดสูงเหรอไม่มีอะไรเลย เหยียบให้หมดเลยกัน <laughs> มีอะไรเอาให้หมดอ่ะขอหน่อย ฮะลูกโป่งฮะ โกง คืออะไรเนี่ย สรุปที่เล่นได้คือมีปืนฉีดน้ำที่ยังไม่สงกรานต์เลยนะปืนฉีดน้ำแล้วล่ะยิงใส่ตัวเราได้ไหม <laughs> ไม่ได้ซะด้วยโอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาอ่าดูผมเล่นเกมดีนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยากให้เล่นแมปอะไรอีกก็ลองเสนอดูได้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนายแมวดำนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย